ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลปลวกแดง สัปดาห์ที่หนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเด็ก หน่วยก้าวใหม่ได้เรียนรู้ วันที่สองนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปสำรวจรอบศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบริเวณทางเข้าของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราค่ะ สวยงามสะอาดตามากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ตรงนี้นะคะเป็นหน้าบริเวณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราค่ะ เข้ามานะคะก็จะเป็นศาลพระพรหมนะคะ ภาพนี้นะคะจะเป็นอาคารเรียนของเราทั้งหมดเลยค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นสนามเด็กเล่นของเด็กๆนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารสระว่ายน้ำค่ะ นี่นะคะจะเป็นสวนหย่อมหน้าอาคารอเนกประสงค์ของเรานั่นเองค่ะ สวนหย่อมหน้าอาคารเรียน ที่นี่นะคะเป็นแปลงผักของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ เด็กทั้งหมดมีสี่ห้องค่ะ เด็กๆทุกคนจะได้มาปลูกผักกันที่นี่นะคะ เรามาถึงห้องเรียนกันบ้างนะคะ ห้องเรียนห้องนี้เป็นห้องเรียนที่หนึ่งค่ะ ครูนุ่มและครูมี่ดูแลค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องเรียนที่สองค่ะ คุณครูนิดนะคะ ดูแล ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องเรียนที่สามค่ะ คุณครูหนึ่งและคุณครูกุ๊กไก่นะคะ ดูแลอยู่ค่ะ และห้องเรียนนี้เป็นห้องเรียนของพวกเรานะคะ ครูเอิญและครูกุ๊กดูแลอยู่ค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องพักคุณครูนะคะ คุณครูจ๋าและคุณครูไก่ทำงานอยู่นะคะ นี้นะคะเป็นห้องครัวนะคะป้าสาวเป็นคนดูแลนะคะ และประกอบอาหารให้พวกเราทานค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้องรับประทานอาหารนั่นเอง เด็กๆเคยมาไหมคะ ส่วนห้องนี้นะคะจะเป็นห้องพยาบาลของศูนย์เด็กเล็กของเรานะคะ ถ้าเด็กๆประสบอุบัติเหตุเล็กน้อยนะ ก็จะมาทำแผลกันที่ห้องนี้นะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องน้ำของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเรานะคะ ก็จะแบ่งแยกนะคะ เป็นโซนของชายและหญิงนะคะ จะมีจุดล้างมือและกระจกนะคะ ให้เด็กๆด้วยค่ะ มานะคะเรามาดูบรรยากาศในชั้นเรียนของพวกเรานะคะ นี่คือแต่ละห้องของชั้นเรียนนะคะของพวกเรานะ บรรยากาศภายในสะอาดสะอ้านนะคะ คำถามท้ายคลิปนะคะ คุณครูกุ๊กและคุณครูเอิญให้เด็กๆดูภาพสถานที่ใดบ้าง ใครตอบได้อัดเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ